ค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สุจะไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้สุจะมาทำการปอก spargel นะคะ แฟนสุก็จะทำการย่างบาร์บีคิวค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ยังไม่ถึงฤดูร้อนนะคะ แต่อากาศในวันนี้ค่ะ อากาศก็อบอุ่นร้อนดีค่ะ วันนี้แฟน วันนี้สุก็เลยมา ปอก spargel นะคะ แฟนสุก็จะทำบาร์บีคิวย่างอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ ไปดูอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ ก่อนก็มีที่ปอกนะคะ spargel ค่ะ อันนี้ก็สำหรับที่ใส่เปลือกนะคะ spargel แฟนสุก็อบ นี่ค่ะห่อไว้ด้วย ผ้าแบบนี้นะคะ ชุบน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขา คงความสดนะคะทุกคน อันนี้ก็มีดกับเขียงนี่ไว้สำหรับตอนหั่นนะคะ spargel ค่ะ เราก็มาลงมือปอกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ spargel ค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานไหมคะขาวๆอวบๆนะคะทุกคน แท่ง spargel ค่ะทุกคนเป็นไงคะ นี่ค่ะ ลาสุส่วนมากคนต่างชาติเขาก็ปอกแบบนี้นะคะ บางทีสุก็ปอกไม่ค่อยถนัดหรอกค่ะ ถ้าคนไทยเรานะคะ คนไทยเราก็จะปอกแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะคนไทย แต่ว่า ปอกแบบนี้จะดีกว่าค่ะ ปอกแบบ ต่างชาติเขาปอกนะคะ เขาปอกจากข้างบนมาอย่างเงี้ยค่ะ จะดีกว่าค่ะทุกคน ค่ะสุปอกไม่เก่งหรอกค่ะ spargel แฟนสุนะคะ โปรค่ะ ในการปอก spargel ค่ะ สุก็จะปอกช้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ช่วงหน้าเทศกาลแล้วนะคะทุกคน ไปหา ไปหามาทำกินดูนะคะทุกคน spargel ค่ะ ค่ะทุกคนปอกไปเรื่อยๆดูเพลินๆนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบกิน spargel นะคะเหมือนสูกับแฟนเนี่ยค่ะ ไปหาซื้อมาทำกินดูนะคะทุกคน วิธีทำก็สุเคยลงคลิปไปแล้วค่ะเป็นคลิปแรกๆที่สุเพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆค่ะ ไปเลื่อนหาดูนะคะ สุก็จดรายละเอียดไว้ด้วยค่ะในการ ทำสปา spargel ทานกินแบบง่ายๆค่ะ ปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นคั่วค่ะ โอ้โทษค่ะ โดนกล้องนะคะ เราก็มาหั่นคั่วเขาแบบนี้ค่ะ ที่ที่บ้านเราไม่รู้ว่ามีสปาเกตเตอร์ไอสปา spargel สีขาวที่บ้านเราไม่รู้ว่ามีไหมคะเนาะทุกคนเนาะ แต่สุก็ ว่าบ้านเราหาทานไม่ค่อยได้นะเพราะ นะคะสปาเกตเตอร์ไอสปา spargel เนี่ยค่ะ สีขาวเนี่ยค่ะจะพูดสปาเกตตี้อยู่เรื่อยเลยค่ะ spargel นะคะสีขาว ไม่รู้ว่าบ้านเราจะ มีขายไหมเนาะ มักถ้าบ้านเราก็คือสี สีเขียวเนาะ spargel สีเขียวนะ grün spargel เนี่ยค่ะ คือหาง่าย ก็เป็นอย่างนะคะที่เราปอกไป อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้คือ ขยะเนี่ยก็ไม่สกปรกอะไรหรอกค่ะก็เราแค่ปอกเปลือก spargel นะคะมันก็ไม่ได้เลอะอะไรค่ะ อะไรคะชัดที มากสุด dancing เหรอ อะไรกิ๊กกลิกกี้อะไรคะ <laughs> ค่ะ ค่ะทุกคนสุก็ปอก spargel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนปอกแล้วเป็นไงคะ สวยน่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ปอกแล้วก็ดูน่ารับประทานนะคะทุกคน ค่ะแฟนสุก็ นำไปหั่นนะสุบอกเดี๋ยวก่อนล้างก่อนค่ะทุกคน ล้างแบบฝุ่นผงเวลาเราปอกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสุก็จะทำการล้างนิดนึงนะคะทุกคน ล้างผงที่เขา นี่ค่ะที่เราปอกนะคะ เวลาเขาโดนลงพื้นโดนอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะปอก ล้างนิดนึงค่ะ แฟนที่แฟนสุบอกว่าปอกแล้วไม่เป็นไรเราสะอาดอะไรเงี้ยบางที ก็ต้องล้างค่ะ สุแฟนสุก็ไปหั่นเลยค่ะทุกคน เราปอกแล้วมันไม่เลอะแต่ก็ สำหรับสุนะต้องล้างค่ะทุกคนนิดนึง แฟนคิดสุคิดว่าล้างแล้ว วิตามินจะออกไปมั้งคะทุกคน ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปอกนะคะเราก็ทำการหั่นครึ่งค่ะทุกคน ค่ะก็กะเอาละค่ะทุกคน เราจะกะเอาเลยนะคะ Jede habe schneiden.
Ja. Muss der.
หั่นครึ่งนะคะ ต้นนี้มันไม่เท่ากันนะคะ จะต้องหั่นทีละอันนะคะ บาง บางต้นยาวไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องหั่นทีละต้นเลยค่ะ กะเอาค่ะไม่ ก็ไม่ครึ่งเป๊ะๆเลยหรอกค่ะทุกคน อันนี้แฟนสุเขาหั่นไว้นะคะ ค่ะ It's okay.
Mhm. Halb, halb.
ค่ะอันนี้ก็ไม่ต้องหั่นเพราะตอนนั้นสุทำหักก็ไม่ต้องหั่นค่ะไว้อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็หั่นไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแฟนสุจะไปทำการต้ม spargel นะคะทุกคน หั่นแล้วนะคะแฟนสุก็ จะทำการ ใส่ตะแกรงนะคะ ตะแกรงนี้ก็เดี๋ยว จะไปใส่ในหม้อต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ไว้ต้ม spargel ค่ะทุกคน
Okay. Einmal alles. Okay,
สุก็จะทำการเปิดเตานะคะ เปิดเตานะคะ แล้วก็ ใส่ Kräuterbutter ค่ะ เป็นเนยเป็นเนยสมุนไพรเนย Kräuter ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ
Zehn Gramm.
Zehn Gramm ค่ะสิบกรัมนะคะ อันนี้
Und Zucker, Zucker und Salz.
อัน แล้วก็เดี๋ยวแฟนจะใส่ น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็เกลือค่ะ อ่าสำหรับใคร อยากรู้สูตรนะคะทำ spargel นะคะไปดูคลิปย้อนหลังของสูตรได้เลยนะคะสูทำคลิปไว้แล้วนะคะอันนี้ก็คือสูมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ดูคร่าวๆกันแล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดเสร็จแล้วเราค่อยนำ spargel ไปต้มนะคะทุกคน ค่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ ต้ม ต้มไปยี่สิบนาทีค่ะน้ำเดือดแล้วต้มไปยี่สิบนาทีนะคะทุกคน ที่อิเล็กทริกนี่
Ja, muss mal kochen. Dauert mal.
ค่ะแฟนสุบอกว่าต้มไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวแฟนสุจะเบาแก๊สลงค่ะ พอน้ำเดือดแล้วแฟนบอกว่าต้มไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะทุกคน ค่ะมาดูด้านนอกกันนะคะแฟนสุก็ทำการย่างฮอทดอกนะคะทุกคนกำลังเหลืองน่าทานเชียวค่ะ ค่ะ แฟนสุจะทำการตั้งเวลานะคะ ค่ะ ตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน ค่ะ แฟนสุบอกว่าระหว่างที่ต้มสปาเกตตี้ไปที่น้ำเดือดจะจัดนะคะ เราก็จะยังไม่ผ่อน ตาไฟลงนะคะ เพราะว่า Temperatur เขาค่ะ Temperatur เขาแบบว่า เหมือนกับแบบเวลาเราผ่อนลงเราเขาก็จะได้คงความร้อนไว้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ แฟนสุก็จะทำการเบา ไฟนะคะลงค่ะ เพราะว่า เขาร้อนได้ที่แล้วแฟนสุจะทำการเบาไฟลงนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆก็มีนะคะ เกลือน้ำตาลทรายแล้วก็เนยนะคะ ก่อนหน้านั้นแฟนสุได้ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนยไปเนยนะคะ ประมาณ สิบ กรัมค่ะ Kräuterbutter นะคะ หรือว่าเนยเนยสมุนไพรนะคะ ทุกคน หลักๆนะคะ ไปดู spargel ต้มแล้วนะคะ เราก็มาดูแฟนสุย่างบาร์บีคิวนะคะ ทางด้านนอกระเบียงค่ะ ก็จะมีไส้กรอกแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ แฟนสุก็จะย่าง บาร์บีคิว chicken ไก่บาร์บีคิวไก่นะคะ ก็คือเขา ก็ ปรุง สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คนแฟนสุก็ทำการอบ ขนมปังกระเทียมนะคะนี่ขนมเพลา
Ja.
ขนมปังกระเทียมนะคะ ประมาณนะคะ อบประมาณ สิบ นาทีนะคะทุกคนนะคะ แฟนสุก็บอกอบประมาณนะคะ สิบ นาทีนะคะ ทุกคนขนมปังกระเทียมค่ะทุกคน แฟนสุบอกว่าถ้าเดือดจัดๆนะ แฟนสุก็จะทำการลด ปริมาณไฟลงไปอีกประมาณที่ เอ่อ ห้า ห้าจุดนะคะ ก็คือประมาณไฟกลางๆเลยค่ะทุกคน หลังจากสปาเกต spargel สุกแล้วนะคะ เราก็มาทาน spargel แล้วก็สลัด อ่า Nudeln สลัด แล้วก็มี Kartoffel สลัดนะคะ เป็น เส้นมักกะโรนี มักกะโรนีเหรอ
What?
สลัดเดีย Nudeln เป็นเส้นมักกะโรนีสลัดนะคะ แล้วก็มันสลัดนะคะทุกคน มาค่ะ เราก็มา ทานกันนะคะ อันนี้เป็น Hollandaise Sauce ค่ะ อืมค่ะ Hollandaise Sauce ก็ใส่ไปเลยค่ะ วันนี้สุไม่ได้ทานให้ทุกคนดูจนอาจจะกบจบคลิปนะคะ เพราะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สุไม่ได้ดูให้ดีค่ะ ไม่ได้ชาร์จไว้ แบตจะหมดค่ะ ก็ มาทานให้ทุกคนดูพอสังเขปนะคะ อันนี้ก็เป็นพิทา พิทาซีรีส์ค่ะ ใส่พิทาซีรีส์ลงไปด้วยเลยนะคะ สุชอบกินค่ะพิทาซีรีส์ นี่ก็แช่ แช่ช่องฟรีซไว้นะคะแช่แข็งไว้ค่ะทุกคน เนี่ยพิทาซีนะคะ อันนี้ไส้กรอกนะคะสุชอบทานกับ เซนค่ะไส้กรอกนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ทานกับเซนนะคะ ไส้กรอกนะคะสุชอบทานกับเซนค่ะทุกคน ค่ะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะผักเนี่ยค่ะทานได้นะคะทุกคนแต่สุยังไม่ได้ล้างเลยค่ะเนี่ยคือเขาทานได้ค่ะ
Besser als im Restaurant.
ค่ะ
Boah. Ja.
มาค่ะทุกคน ทานไหนก่อนดีคะ ก็จะทาน ก่อนเลยค่ะ
Wahnsinn.
ฮอทดอกนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะทุกคนอร่อยค่ะ
Ja, nicht da. Mm, hier.
ค่ะสุก็ไม่ได้ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าที่แฟนสุย่างไก่แล้วสุกแล้วเป็นยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันก็ได้ค่ะไป นี่นะคะไส้กรอกก็ย่างสุกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นไก่นะคะที่แฟนสุกำลังย่างค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวไปทานกันต่อเลยค่ะทุกคนไปทานกันต่อนะพูดผิดว่าทานข้าวไปทาน spargel กับบาร์บีคิวต่อกันเลยค่ะไส้กรอกนะคะ ไปทาน spargel กับไส้กรอกต่อเลยค่ะทุกคนเรามาทานกันต่อนะเมื่อกี้ขัดจังหวะไปนิดนึงค่ะอยากให้ทุกคนดูว่าแฟนสู่ย่างไก่แล้วเป็นยังไงนะคะ อ่ะมาค่ะ มาทาน ไส้กรอกต่อนะคะทุกคนเมื่อกี้ขัดจังหวะหน่อยนะคะ อืมอันนี้ก็
Ja,
โต๊ะก็โยกไปโยกมาเลยค่ะทุกคน
ja. Was ob hier? Hm.
<laughs> แล้วก็ย้ายย้ายย้าย
Das war der Hammer hier.
โต๊ะ เลื่อนได้ค่ะโต๊ะโยกไปโยกมาค่ะ ค่ะ อืม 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 อร่อยค่ะทุกคน อืม spargel นะคะทุกคน ยั่วๆค่ะ ยั่วๆเลยเลยค่ะ ยั่วๆเลยนะคะทุกคน อืม อืม
Ich finde Donuts aber.
Ist so ist bedeutet lecker hat du lecker gemacht Jesse
Mm.
นี่ค่ะ
Aber
อืม อืม มันฝรั่งนะคะ ค่ะยั่วๆค่ะ อืม นี่ค่ะขนมปัง กรอบยั่วนะคะทุกคน อืม ขนมปังกระเทียมค่ะ อืม กรอบนะคะ อืม อืม ผักอันนี้กินได้นะคะเนี่ยค่ะ แต่สูตรยังไม่ได้ล้างก็ไม่ได้กินให้ดูค่ะ อืม อืม หอมกระเทียมค่ะ กระเทียมเนยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ทำเองค่ะ ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มาอบค่ะ อืม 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 อืมค่ะ ค่ะ อืม วันนี้ดูก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ทานให้ทุกคนดูจนจบนะคะ อืม ลืมชาร์จแบตค่ะ อาจจะแบตหมดนะคะ มัววิ่งนู่นวิ่งนี่ค่ะ ถ่ายได้แค่ไหน ถ่ายได้แค่ไหนดูแค่นั้นไปก่อนนะคะทุกคนเนาะ ถ่ายได้แค่ไหนดูแค่นั้นไปก่อนนะคะทุกคน อืม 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 ค่ะ อืม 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 อร่อยค่ะ แบตสูตรเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวทานให้คนดูอีกสักหน่อยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อืม อืม ขนมปังกระเทียมนะคะ Kein Problem, die have here.
Also.
อืม อืมอืม อืม
Ja.
เสียดายนะคะ ถ้าแบตไม่หมดนะคะ สุดท้ายทุกคนดูสุดทานจนจบเลยค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม spargel หอม หวาน อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยมากๆ
อืม อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็มาทานข้างนอกแบบนี้นะคะ ได้บรรยากาศนะคะ ได้ยินเสียงนกร้องเพลงจิ๊บจับจิ๊บจับนะคะ ให้เราฟังช่างแบบ ได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ อีกสักชิ้นหนึ่งนะคะทุกคนเนาะ ก่อนไปนะ อีกสักชิ้นหนึ่งค่ะอ่ะ ค่ะทุกคน สุก็ มากินให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะ ก่อนที่แบตจะหมดแล้วตัดไปนะคะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวสุขออนุญาตไปกินต่อนะคะทุกคนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ